หนังสือชุด ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ โดย ดอกเตอร์ไดซาขุ อิเคดะ ตอนที่หนึ่ง ความสุข ทฤษฎีเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา โงะฮนซน คือกระจกเงาที่สะท้อนชีวิตเราตอนที่สอง เดิมทีชีวิตของแต่ละคนคือกระจกเงาใส ความแตกต่างก็อยู่ที่แต่ละคนขัดกระจกเงาของตนหรือไม่ กระจกเงาที่ได้รับการขัดคือสภาพชีวิตพุทธะ ส่วนกระจกเงาที่มัวคือชีวิตของปุถุชนที่ยังไม่รู้แจ้ง การสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวคือวิธีที่เราขัดเกลาชีวิต เราไม่เพียงปฏิบัติด้วยตัวเอง แต่ยังพยายามสอนธรรมะมหัศจรรย์แก่ผู้อื่น เพื่อพวกเขาจะสามารถขัดกระจกเงาของชีวิตให้เงาใสได้เช่นกัน เช่นนี้แล้ว จึงอาจเรียกพวกเราว่า ช่างขัดกระจกเงาผู้เชี่ยวชาญเรื่องชีวิต แม้ผู้คนจะใส่ใจกับการขัดเกลารูปลักษณะภายนอก แต่ก็มักจะละเลยที่จะขัดเกลาชีวิตของตน แม้เราจะสามารถปกปิดข้อบกพร่องบนใบหน้าได้ด้วยเครื่องสำอาง แต่ก็ไม่สามารถปกปิดข้อบกพร่องที่อยู่ภายในชีวิต กฎแห่งเหตุและผลนั้นเข้มงวด และไม่มีอลุ้มอล่วย พุทธธรรมสอนว่ากุศลแฝงนำมาซึ่งผลบุญที่เห็นชัด ในโลกของพุทธธรรมทุกอย่างมีความหมาย ดังนั้นไม่มีประโยชน์อันใดที่จะตีสองหน้าหรือเสแสร้ง เหตุดีและเหตุชั่วที่เราสร้างไว้ ซึ่งได้ถูกสลักอยู่ภายในชีวิต ย่อมปรากฏออกมาที่รูปลักษณ์ภายนอกไม่มากก็น้อย จึงมีคำกล่าวว่าใบหน้าคือหน้าต่างของจิตใจ เช่นเดียวกับการที่เราส่องกระจกขณะแต่งหน้า เราต้องมีกระจกเงาที่สะท้อนส่วนลึกของชีวิต เพื่อที่จะได้ขัดเกลาใบหน้าภายในชีวิตที่งดงาม กระจกเงานี้ก็คือโงะฮนซน แห่งการเห็นแจ้งจิตนั่นเอง ในธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการะบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิต พระนิชิเรนไดโชนิน อธิบายความหมายของคำว่าเห็นแจ้งจิตดังนี้ เฉพาะในเวลาที่เรามองที่กระจกเงาใส จึงได้เห็นเป็นครั้งแรกว่าพวกเรามีพร้อมอายตนะหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทำนองเดียวกัน การเห็นแจ้งจิต หมายถึงการรู้แจ้งว่าจิตใจของตนหรือชีวิตมีพร้อมสิบโลก โดยเฉพาะโลกพุทธะ และเพื่อที่จะให้ผู้คนทั้งหลายสามารถรู้แจ้งในเรื่องนี้ พระนิชิเรนไดโชนินจึงมอบโงะฮนซนแห่งการเห็นแจ้งจิตแก่มวลมนุษยชาติ